ถ่ายถ่ายภาพภาพนิ่งอยู่แป๊บนึงนะปรับไฟให้อยู่นะ เออ
ปึ้ง คือตอนนี้ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแล้ว
เอา
ครับ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
ได้นะครับหนึ่งสองสามแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บพวกเรานักแสดงจาก iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอนะครับ ผมจาครับ
เต้ครับ
ผมม่อนครับ
ตอมปิยวัฒน์ครับ
นิกิต้าค่ะ
จ้าจ๋าค่ะ
โบนัสนันทวัฒน์ครับ
ถามความรู้สึกวันนี้หน่อยได้ดู อี พี แรกของแฟนเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าก็จริงๆ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ดูในองค์รวมของ The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอก็ดีใจครับ แล้วก็อยากให้แฟนๆติดตามในตอนต่อๆไป แล้วก็ทุกคนติดตามในตอนต่อๆไปด้วยครับ
ความรู้สึกจากคนอื่นนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเอ่อดีใจครับที่มีวันนี้ก็อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยครับทุกคนตั้งใจทำงานออกมาจนแบบได้ผลงานที่แบบเกินคาดขนาดนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับก็จริงๆ ตื่นเต้นมากๆ ที่ได้มาดูพร้อมทุกคนด้วย ก็ขอบคุณนะครับที่ที่มารับชมพร้อมกัน แล้วก็หวังว่าจะประทับใจแล้วก็ติดตามรับชม อี พี อื่นๆไปพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ค่ะเพราะ อี พี นี้มันแบบเกิดอะไรขึ้นเยอะมากแต่ไปหมดรู้สึกว่าน่าติดตามมากก็อยากให้ทุกคนมาแบบดูซีรีส์ของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ใช่ก็องค์รวมทุกอย่างจากที่เราถ่ายกันมา ก็พอได้มาเห็น อี พี หนึ่งก็
เป็นไง
I'm proud of myself you know <laughs> I'm proud of everyone <laughs> ก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะที่
เดี๋ยวไม่
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
อ่า
ช่วยเหลือกันจนมาถึงตอนนี้เออไม่ว่าจะในซีนไหนฉากไหนที่ไม่เข้าใจอะไรกันก็คอยช่วยกันมาตลอด
ครับผม
ก็อยากขอบคุณพี่ๆนักแสดงด้วยกันครับที่ตั้งใจกันมาจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนมาดูความพยายามของเราครับ
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เหนื่อยมาด้วยกันหลายๆอย่าง แล้วก็สำหรับวันนี้ผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ครับแล้วก็สุดท้ายคือพวกเราก็เอ่อขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม อี พี หนึ่ง แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรก็มาพูดคุยกันใน X กันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรับชม อี พี อื่นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขยับขึ้นมา
ขึ้นมาหาไมค์
อยากให้พูดถึง character ของตัวเองคร่าวๆนิดนึงเริ่มจากโบนัสเลยได้ไหม
ครับผมผมโบนัสณัฐวัฒน์ครับรับบทเป็นพี่วอร์มครับพี่วอร์มเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นดาวเด่นมหาลัยครับ ซึ่งเขามีความสัมพันธ์กับไอซ์ครับใน อี พี หนึ่งก็จะเกริ่นมาแล้วว่าจริง ๆ แล้วเขากับไอซ์เนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกัน ซึ่งตัวของพี่วอร์มนี่แหละจะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับคู่ของไอซ์กับเซนครับที่ว่าจะทำให้ความสัมพันธ์เขาราบรื่นหรือว่าไม่ราบรื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพี่วอร์มครับ
ค่ะจ้าจ๋าจุฑารัตน์นะคะ รับบทเป็นลานีค่ะ ลานีก็เป็นคนที่แบบสดใส แล้วก็มีความแบบล้นล้นมี energy นิดนึงอะแต่ว่าจะมีความเป็นลูกคุณหนูมากกว่าตัวของจ๋าเองค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ support เพื่อนๆ เวลาทำงานค่ะ เพราะว่าชอบทำงานมากเป็นคนจริงจังกับการทำงานค่ะ
ค่ะนิกิต้าค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นซีค่ะ ตัวซีจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยค่ะ เป็นผู้กำกับที่มีภาวะผู้เป็นผู้นำค่อนข้างเยอะหน่อย เป็นพี่คนโตในนี้เลย เป็นคนพูดน้อยต่อยเจ็บ <laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นคนแบบจริงจังในการทำงานรักภาพยนตร์ค่ะ
เจ็บ
แล้วก็รักทุกๆคนค่ะ รักทุกๆคน
ครับจาครับในเรื่องรับบทเป็นเซนครับเซนก็จะเป็นประธานนักเรียนครับเป็นคนรับทุกอย่างเอาไว้แล้วก็เป็นคนเก็บความรู้สึกครับไม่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 บอกมาให้คนอื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นคนจัดการเรื่องทุกอย่างเป็นคนตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง
ครับผมเต้ครับรับบทเป็นไอซ์นะครับไอซ์ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความอ่อนโยนไปพร้อมๆกัน
อืม
ผมโดมอนครับโดมอนกิจมงคลครับรับบทเป็นมัดครับผมมัดก็เป็นเพื่อนในมหาลัยของเซนแล้วก็บุ๊กด้วยครับมัดเป็นคนที่กระโชกโคกฮากครับเป็นคนที่โผงผางครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรไม่คิดด้วยครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่รักเพื่อนครับ
อืม
ก็เพื่อนที่สนิทที่สุดของเขาก็คือเซนครับเขารักเซนมากครับครับผมใช่
เออใช่เออ
เขาชอบทำอะไรไม่คิดแหละแล้วก็มีก็คอยมีบุ๊กอะคอยมาเตือน
อ๋
อ่
ตลอดใช่คอยเตือนคอยบอกตลอดครับ
อ
า
รู้เรื่อง
ครับผมอะตอมปิยวัฒน์ครับรับบทเป็นบุ๊คครับตัวบุ๊คก็มีความเป็นความนิ่งครับ แล้วก็เป็นความแบบเป็นผู้ใหญ่สูงอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าดิ
เอ้า
บุ๊คเป็นตัวละครที่มองเฝ้ามองดูมัดอยู่ห่างๆครับ แบบไม่ไม่กล้าแบบพูดออกไปอะไรเงี้ยมีความรู้สึกแบบเนี้ยประมาณนั้น
ยากไหมสำหรับการแสดงเรื่องแรกเลยของหลายๆคนอย่างเงี้ยมีความยากง่ายยังไง
ค่ะ อืม
อ่าเอาของจ๋าก่อนละกันคือรู้สึกว่าแบบจุดที่มันยากคือมันมันจะมีเป็นแบบบางฉากที่รู้สึกว่ามันท้าทายมากเพราะว่าอย่างซีนที่เป็นดราม่าของเราอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายอารมณ์มากมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเอะอะดราม่าหรือว่าร้องไห้อย่างเดียวแต่มันคือแบบเหมือนเราทั้งรักเขาทั้งโกรธเขาแล้วมันก็มีปัญหาที่เราไม่รู้ว่ามันจะแก้ไขยังไงต่อแล้วความสัมพันธ์ของเรามันจะมันจะพังหรือมันจะดีมันจะเกิดอะไรต่อมันก็เลยค่อนข้างยากตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ของต้ารู้สึกว่ามันหลาย ๆ ฉากค่อนข้างง่ายเพราะว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างมี character ที่ค่อนข้างขายต้าค่ะ แต่ว่ามันจะยากตรงซีนทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีความยากในการเข้าคู่นิดหน่อยค่ะ เป็นแบบเรื่อง relationship ใช่กับตัวตัวซีรานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยกันปรึกษากันว่าแต่ละฉากเราจะเล่นกันยังไงจะทำยัง
ช่วง love scene อะเนาะแบบเราคุยกันว่าแบบได้ถึงตรงไหนบ้าง
ไงกัน ใช่ใช่ ใช่ใช่ส่วนเรื่องฉากทั่วไปก็มีการคุยกับ acting coach แล้วก็พี่ผู้กำกับว่าอยากจะให้ <laughs> ความนิ่งนี่มันนิ่งขนาดไหนตัวละครเป็นประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับไม่ถามผมเหรอครับ <laughs> ผมเป็นเรื่องแล้วเลย
เยอะแล้วเดี๋ยว
ผมเป็นเรื่องแรกนะเรื่องแรก
อาจจะยังนะ
ครับผมก็ ด้วยความที่เป็นเรื่องแรกโอกาสแรกครับผม มันทั้งยากก็ท้าทายด้วยครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ปลดล็อกครับก็ยังมีความเกร็งหรืออะไรอยู่บ้างครับ ก็ ในช่วงแรก ๆ ก็จะมีการยังไม่ปลดล็อกตัวเองมันก็เลยเกร็งมันก็เลยแบบว่าเล่นออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรเงี้ยครับก็ได้คุยกับพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็น้องครับก็ให้คำปรึกษาได้ดีมาก ๆ เลยครับ แล้วก็มันก็มีทั้งความเหนื่อยด้วยเนาะที่ที่ได้ไปทำถ่ายทำต่างประเทศหรือว่าซีนต่างๆนู่นนี่นั่น ซีน love scene ก็เหมือนกันก็ว่าเพราะว่ามันหลาย take มาก
ต่างประเทศต่างประเทศ
ต่างประเทศด้วยกันนะเราไปด้วยกัน
เฮ้ย
เออเราไปต่างประเทศ
ต่างจังหวัด
ก็ว่าอยู่
ว่าแล้วไปถ่ายอยู่คนเดียว
เออไปถ่ายอยู่คนเดียวเลย
โมกโมก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เออ ยังไงบุ๊กบุ๊ก
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้แบบร่วม งานกับทุกคนครับเป็น โปรเจกต์ที่ดีครับได้แบบได้สนิทกับทุกคนมากขึ้นแล้วก็ได้เหมือนแบบ ไม่ได้ได้เพื่อนร่วมงานครับได้แบบพี่น้องเลยดีกว่า ก็รู้สึกดีใจ
แล้วสำหรับโบนัสก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆครับจริงๆความยากสำหรับเรื่องนี้เลยเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ผมมีฉาก เอ็น ซี เรื่องแรกครับ ใช่ก็ค่อนข้างท้าทายแล้วก็เออค่อนข้างเตรียมการค่อนข้างเยอะ
เออ
สองหนุ่มผู้มากประสบการณ์
ผู้มาประสบการณ์
ได้มา
ผมก็จริงๆผมเรียกว่าความท้าทายดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้นี่มันเป็นนิยายใช่ไหมครับก็เลยแบบว่าตัวผมเองก็รู้สึกว่ามีความท้าทายที่จะทำให้แบบว่าแฟนๆนิยายเขารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะโอเคกับการแสดงของเราแล้วก็ เอ่ออยากทำออกมาให้ดีๆให้สมกับที่ที่เขาเขียนบทที่กำกับอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามีความท้าทายตรงนี้ครับแล้วก็แต่ก็โชคดีครับที่มีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนแบบช่วยกันจนทำให้ผลงานออกมาดีแบบนี้
แล้วฉาก เอ็น ซี สำหรับเรื่องนี้เป็นไงคะท้าทายสำหรับเต้ยังไงบ้าง
อืม
คนดู อี พี แรกบอก
อะไรนะฮะ
คนดู อี พี แรกบอกว้าว
ก็จริงๆ ต้องรอดูครับว่า อี พี ต่อไปต่อต่อไปจะเป็นยังไง แต่เราจะ อ่าในเรื่องใน อี พี แรกเราจะเห็นว่าเราจะมีสอง character ใช่ไหมครับ character เราจะเห็น character ที่อยู่ในโลกละครด้วยอะไรอย่างเงี้ย เอ็น ซี มันไม่ได้มีแค่ในเขาเรียกว่าในโลกของของปัจจุบันยังมีโลกละครอีก ซึ่ง character มันต่างกันดังนั้น เอ็น ซี มันจะมีความต่างกันยังไงก็ต้องไปดูครับ
เห็นว่าต้องเล่นกลับไปเป็นเด็กมัธยมด้วยแล้วก็เป็นพี่ปีหนึ่งแล้วมีคนซิ่วด้วย
ครับ
เออ
อันนี้ไกลตัวเองไหม
อะไรครับ
ไกลตัวเองไหม
พอพอส่องกระจกก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่นะครับก็ก็หมายถึงว่าพอเอาผมลงก็ก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่ครับก็ก็รู้สึกว่า
ได้อยู่ได้อยู่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายเนาะที่เราได้กลับไปในช่วงมัธยมแบบว่าในช่วง character ของตัวเซนและไอในช่วงมัธยมก็ ตื่นเต้นครับกับกับตอนที่เป็นเด็กด้วย
ใช่ครับอยากให้รอติดตามครับเพราะว่า เออแน่นอนว่ารับประกันแน่นอนว่าแบบว่าความต่างจะเห็นได้ชัดมากระหว่างช่วงเป็นมัธยมช่วงเป็นเด็กหรือว่าช่วงที่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่า คอยติดตามตอนต่อไปครับรับรองว่าแบบมีให้เห็นแน่นอน
อืม
ถ้างั้นให้ทุกคนฝากว่าแฟนๆดูเรื่องนี้แล้วจะได้อะไร แล้วก็ฝากช่องทางการรับชม อี พี ต่อไป อ่าไล่มาเลย
ค่ะก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนที่จะได้มาดูซีรีส์เรื่องเนี้ยรับรองได้ว่า production ของพวกเราแล้วก็ฉากแต่ละฉากจะสวยมาก แล้วก็แต่ละตัวละครอ่ะมันมีแบบความสัมพันธ์กัน แล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องของกองถ่ายด้วย มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งสำหรับการดูซีรีส์ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะได้อะไรใหม่ ๆ กลับไปเยอะมากเลยค่ะ ก็ขอฝากซีรีส์ iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอของพวกเราด้วยนะคะฝากติดตามกันเยอะๆนะคะ ทุกคนพวกเราเต็มที่มากเลยค่ะ
ค่ะจ๋าพูดหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
คนอื่นอยากฝากอะไรไหม
ครับก็สำหรับ อี พี หนึ่งที่ทุกคนรับชมไปแล้วเนี่ย บอกเลยว่ามันยังเป็นแบบว่าแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้เอง ถึงแม้ว่ามันจะเล่าเรื่องตัวละครทุกๆตัวแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แอบซ่อนไว้ใน อี พี หนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้บอกทุกคนไว้ บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่อ่าพวกเราให้การบ้านทุกคนไปได้ก็คือสำอยากให้ไปตามหาความหมายแต่ละอย่างใน อี พี หนึ่งสมมติว่าดูจบหมดแล้วเนี่ยย้อนกลับมาดู อี พี หนึ่งอีกครั้งทุกคนจะแบบ อ๋ออ๋อสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้มันมีความหมายอยู่ครับ
มีปมของมัน
ใช่ครับ
เออ
ก็อย่างที่โบนัสบอกเนาะเราจะเห็นใน อี พี หนึ่งเราจะมีสองโลกก็เป็นโลกความปัจจุบันกับโลกละคร ก็อยากให้ติดตามทั้งโลกปัจจุบันโลกละครเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันมีทั้งความดราม่าความรักความแล้วเห็นมีความ comedy ด้วย
อ่า
เออก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามใน
ใช่
อี พี ต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยครับ iQIYI Original The Love Never Sets ฉากนั้นยังเป็นเธอครับ
นะครับ
พูดถึงเพลงเพลงประกอบซีรีส์หน่อยว่ามีหลายเพลงเลยแล้วเราก็ร้องเองด้วยอ่ะ
เออจริงๆจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เพลงที่เราได้เห็นกันในวันนี้เป็นเพลงของไอซ์ซึ่งไอซ์เนี่ยเขาเป็นคนเฮ้ยเดี๋ยวมัน spoil
อ่า
แต่ว่าเป็นจริงๆไอไอไอร้องไอร้องเป็นหลักครับเพลงนี้เป็นไงคุณ
ก็รู้สึก
เออนิดนึงนิดนึง
นิดนึงไหม
อ่ายังเป็นฉันอยู่ไหมที่เธอเชื่อลา
เออวันนี้วันนี้
ที่เหลือก็ฟัง
ตื่นเต้น
เอง
เออ
ที่เหลือ
ไปฟังต่อ
ฟังในโรง
ไปเลยที่เหลือผมร้องเอง
อ่า
ก็
มาจะร้องเองเหรอลูก
มันจะร้องเอง
มันจะร้อง
จริงๆ เรื่องเรามีหลายเพลงมากครับ
ใช่ครับ
ก็ก็จริงๆ มีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงของเซนและไอซ์ก็ต้องรอติดตามครับ เพราะว่าเราจะค่อยๆ ปล่อยไปตาม อี พี ครับ เราจะไม่ได้ปล่อยแบบอ่าทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องรอติดตามว่าจะไปโผล่ใน อี พี ไหนครับ
มีภาษาจีนด้วยหรือเปล่า
ฮะ
มีเปล่า
มีเหรอ
ก็ต้องรอติดตามดู
อ่า
แกล้งไม่รู้
แกล้งไม่รู้
เมื่อกี้ได้ลงใครนำร้องไห้
โอ้โห
โอ้ย
โดมัน
ใครหลุดคนแรกนะ
คนนี้เลยครับ
เลย
คนนี้เลย
พาเพื่อนก๊อกแตกเลย
แอบ
ยังไงไปถึงแบบรู้สึกเออตามไหลมิติเลยไงลูก
ก็รู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรครับ มันเกิดจากความตั้งใจของพวกเราทุกๆคนเลย แล้วแบบว่าพอมันมีวันนี้เนี่ยพอมันได้เห็นผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเกิดความภูมิใจ มันเกิดความแบบ เออมันหลายความรู้สึกแบบออกมาเยอะมากครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะกั้นยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหันไปเห็นนั้นหน้าของทุกคนที่แบบว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคงั้นเราไม่กั้นอีกต่อไป สวัสดีครับ
แล้วใครลองเราไม่หยุดเลย ห้ามปามไม่ได้
ใครเนาะ
ยา
แถวๆนี้แหละค่ะแถวๆนี้แหละ
มาแล้วมาแล้ว
ยา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
น่า
อย่าอย่าค่ะอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันจะไม่หยุดอีก
มีหลักฐานมีหลักฐาน
มีหลักฐาน
มีหลักฐานด้วย
อย่าไง
เขาเป็นคนแบบว่าแบบ sensitive จริงๆเขาดูแบบเอาเขาดูเหมือนแบบว่า
ไม่
อย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้มีคน support อะไรอย่างน่
ไม ไม่
ี้
จริงต้าเป็นคน
ก็
อ่ะ
อะไรอะไรไม่ต้องเลย
มาตาม
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเสริมไม่ต้องเสริม
เขาตาแข็งเลย ครับ
เสริมเสริมเสริม
sensitive ครับ
sensitive ครับตามนั้น
ก็มันรักทุกคนค่ะ ก็ทำงานด้วยกันมาเราก็รู้สึกว่าเรารักกันเนาะพอ มันมาอยู่ตรงนี้แล้วเราเห็น อี พี หนึ่งเราเห็นทุกทุกอย่างที่เราทำมาด้วยกันก็ภูมิใจแล้วมันก็ <laughs> ก็เลยห้ามไม่อยู่ พอพี่เต้เริ่มเปิดก๊อกปุ๊บ
อ่า เออ
ไหลไม่หยุดเลยทีเนี้ย
น้องๆจะเหลืออะไรคะ
<laughs> ก็ไม่เหลืออะไรเลย ตุดละตายแล้วเมคอง makeup หนูหล่นหมดละ
เปลี่ยน mood เปลี่ยน mood
หมดเลย
เปลี่ยน mood เปลี่ยน mood
เออ อืม
อ๋อ อี พี หนึ่งไปคิดว่า พวกเราอ่ะใครจะโดนเกลียดมากที่สุดชี้ได้เลย
ผมยกมือเลยครับผมครับผมยอมรับเลยครับ
โอ้โห
ยอมมอบตัว
ขอให้ชี้ฟังคำถามก่อน
โดดเลยไหม
โอ้ยชี้ไม่ได้ยกมือ
ขนาด คือขนาดผมเองยังหมั่นไส้ตัวเองเลย จริงๆเลย
ยอมมอบตัวเลย
แล้ว
แสดงว่าเล่นดีไง
แล้ว แล้วพฤติพฤติกรรม
เออ
spoil นิดนึงพฤติกรรมเรายังไงคนถึงจะรักเราขนาดนี้เขาบอกอ้อนๆหน่อย
อืม
ก็คือเหมือนตัว
เด็กเก็บ
อ่อนอ่อนหน่อย
จริงวะ เหมือนตัวจริง
มันตัวจริงโอ้โห
เหมือนตัวจริงอะฮะ
โอ้โห
ไม่ดีมั้งพี่
จะไม่ยอกกว่าเดิมเหรอ
ก็ อยากให้ทุกคนติดตามความดื้อความแสบของมัดนะครับ
อ่า
มันก็ไม่ได้แสบอย่างเดียวนะมันก็มันก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
อ่
เออก็เป็นคนดีอยู่บ้าง
เป็นคนดีอยู่บ้าง
า
โอเค
งั้นรอติดตาม
แต่จะดีแต่จะดีแค่ไหนก็รอติดตามดู
เออ
เออ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปนะถ่ายภาพนิ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะ